ดูอะไรที่ไหนไม่รู้ มันไม่ได้ตลกน้องมันกลัว มาดูนี่มีอะไร
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าทอง เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ขอพระภิกษุร่วมความร่วม
แมวไม่เท่าไหร่ดูแม่
กรรมการ
ตึงเปี้ยเลย
ไทยพัฒนานำนายวิชัยเหล่าเจริญพรผู้จัดการทั่วไปและนายอิสระวงศ์อินทร์ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทอีสต์เวสต์ซีดจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืชซองฉลากการตลาดในโครงการความร่วมมือในการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ระหว่างมูลนิธิไทยพัฒนาและบริษัทอีสต์เวสต์ซีดจำกัดเมื่อปี
บอกว่าอย่าทำน้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสมทบทุนมูลนิธิไทยพัฒนา
ไม่ได้กินหมา หมามันฆ่าไป
นายทาซึโอะ ยามาโตะอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียและนางโทมิไทยและผู้อำนวยการฝ่ายความร่วมมือรัฐบาลไทยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคม
คนพองไอ้สัส